สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้โอเกอร์ก็จะมาอัปเดตผลงานของนักกีฬาไทยนะครับประจำวันที่ 29 มีนาคม 2568 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนที่โอ๊กอัดอยู่นะครับก็เวลาสักประมาณบ่าย 38 นาทีคู่การแข่งขัน NEC Red Rocket นะครับของหนูเพียวเนี่ยครับยังแข่งขันกันไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆกำลังอยู่ในเซตที่ 3 นะซึ่ง NEC เนี่ยก็ชนะไปแล้ว 2 เซตนะครับเซตที่3เนี่ยก็กำลังแข่งขันกันอยู่นะแต่เท่าที่โอ๊กดูนะตอนนี้นะครับหนูเพียวเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามนะครับเพื่อนๆเอ้าเราก็จะมาพูดถึงครับว่าผลงานของนักกีฬาไทยแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปดูกันที่คู่ฮิเมจิเจอกับทางด้านของอารันมาเล่กันก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านของยูฟ่าครับได้ลงนะครับวันนี้บุ๋มบิ๋มเนี่ยไม่ได้ลงก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันอยู่เยอะพอสมควรนะสำหรับทีมที่ได้ไปในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่นอยู่พอสมควรบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ไม่มีชื่อซึ่งโอ๊กมองว่าก็ถือว่าก็เป็นโอกาสดีครับที่จะได้พักเพื่อไปลุยในรอบ 8 กันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะส่วนยูฟ่าครับถึงแม้ว่าวันนี้จะแพ้เนี่ย3-0 เซตแต่ผลงานก็ยังคงยอดเยี่ยมครับยูฟ่าวันนี้เป็น top scorer ของทีมครับโอ้โห ดุเดือดจริงๆครับวันนี้ยูฟ่าเนี่ยทำไป 13 แต้ม แล้วก็มีบล็อกไป 1 แต้มนะครับรวมเป็น 14 แต้มนะครับและเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จของยูฟ่าอยู่ที่ 38.24% นะครับแล้วก็การโจมตีจาก 3 เมตรนะครับเส้น 3 เมตรเนี่ยยูฟ่าเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ 45.45% นะครับโอ้โหซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยยูฟ่าก็ยังถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยเลยครับเพื่อนๆยูฟ่าก็ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่ผลงานดีจริงๆทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับนะตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ายูฟ่าโอกว่าโอกาสนะครับในการที่จะลุยต่อกับลีกญี่ปุ่นเนี่ยมีแน่ๆแหละครับเพราะว่าผลงานเปรี้ยงป้างแบบนี้เนี่ยถ้าอารันมาเล่ไม่ต่อสัญญาหรืออะไรเนี่ยโอ๊กว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่ยูฟ่าอาจจะไปที่อื่นก็มีความเป็นไปได้แต่ในมุมโอ๊กอะในนี้ส่วนตัวนะไม่ได้แบบมีวงในหรืออะไรเราคาดการณ์ส่วนตัวนะครับโอ๊กว่ายูฟ่าเนี่ยก็น่าจะอยู่ไปกับอารันมาเล่อีกสัก1ปีนะครับน่าจะเป็นอะไรที่สวยสดงดงามเลยนะครับก็ยูฟ่าเป็น top scorer แล้วก็ทำผลงานได้ดีจริงๆในเกมวันนี้นะครับส่วนฮิเมจิก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ ส่วนคู่ต่อไปครับที่โอ๊คจะนำเสนอเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือคู่ PFU Blue Cat ครับเสียดายครับพ่ายแพ้กับโทเรไป2-3นะครับวันนี้แนนเนี่ยผลงานยังคงโดดเด่นครับเพื่อนๆมี1บล็อกนะครับแล้วก็มี12แต้มในการโจมตีรวมเป็น13แต้มครับแล้วก็นุกนิกของเราครับวันนี้ได้ลง5เซตเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับทีนี้เราไปดูกุนม้านิดนึงครับวันนี้แอบเป็นห่วงน้องไก่ครับว่าน้องไก่เนี่ยเหมือนจะได้รับอาการบาดเจ็บนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องไก่นะน้องไก่ได้ลงในเซตที่2เซตที่3นะครับก็วันนี้อาจจะไม่มีแต้มแต่โอ๊กมองว่าตอนนี้เราเป็นห่วงน้องไก่มากๆเลยครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บเดี๋ยวก็ รอดูครับว่าการบาดเจ็บจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวโอ๊คก็จะพยายามหาอัปเดตมาให้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะในคลิปถัดไปหรือในไลฟ์ถัดไปถ้าไม่ได้มีการพูดถึงก็เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะตรงนั้นนะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับเป็นคู่ทางฝั่งของคาริยะนะครับเจอกับทางด้านของคุโรเบะนะครับเป็นคาริยะชนะไป 3-1 นะวันนี้ทางฝั่งของหนูเตยของเราครับหัตถยาบำรุงสุขผลงานยอดเยี่ยมมากเลยนะครับโจมตีไป6แต้มนะครับบล็อกไป3แล้วก็เสิร์ฟ ace ไป2นะครับจบที่11แต้มนะครับในตำแหน่ง middle block ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวและเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ 50% ครับโอ้โหถือว่าเปียงปังจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอ่ะก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับลีกทางด้านของลีกญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆก็เป็นทางฝั่งของนักกีฬาไทยก็ทำผลงานได้ดีในหลายๆคนนะครับส่วนคู่ของหนูเพียวเนี่ยก็ตามที่โอ๊กอัดคลิปอยู่นะตอนนี้นะเพื่อนๆนะก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ ส่วนทางด้านของเมื่อเช้านี้นะครับมีการแข่งขันกันโอ๊กก็ได้ไลฟ์ไปแล้วนะครับนั่นคือคู่ของ ลีกสหรัฐอเมริกานะครับเป็นการเจอกันระหว่างโคลัมบัสฟิลลี่เจอกับทางด้าน ของทีม แกนลาปิสไลส์นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับแอบเสียดายนิดนึงครับที่ทีมเจเจเนี่ยนุสราต้อมคำของเราเนี่ยแพ้ไป2-3นะครับแต่ถือว่าเจเจการเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ทีมเนี่ยผลงานโอ้ก็ดูดีขึ้นแล้วก็มีจังหวะหลายๆจังหวะที่ดูแบบดูกระเตื้องขึ้นมากๆนะครับในจังหวะวิธีการเล่นถือว่าทำได้ดีครับแต่แอบเสียดายนิดนึงครับที่ไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้นะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า โคลัมบัสฟิลลี่ดูดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับการเข้าไปของเจเจเนี่ยโอ๊กมองว่าไปแป๊บเดียวนะเพื่อนๆนะทีมมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนนะครับโอ๊กว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะตอนนี้คือต้องยอมรับว่าอยู่อันดับสุดท้ายอาจจะมีโอกาสกระเตื้องขึ้นมาแซงทางด้านของซานดิเอโกโมโจได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวว่ากันไปนะครับกับสำหรับการเชียร์เจเจนุสราต้อมคำของเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของลีกเกาหลี นะครับทีมฮุนไดทีมของน้องสองเนี่ยน้องสองไม่ได้ลงนะครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าน้องสองได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ฮุนไดเนี่ย วันนี้ครับแข่งนัดที่3ในรอบรองชนะเลิศนะครับเจอกับทางด้านของเลสปาร์คต้องยอมรับกันตรงๆว่าเป็นอะไรที่ยากลำบาก มากๆครับสำหรับทางด้านของฮุนไดครับพ่ายแพ้เลสปาร์คไป1-3ทำให้เลสปาร์คเนี่ยเข้าชิงสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับในเกมวันนี้แล้วก็หลายๆเกมตั้งแต่น้องสองได้รับอาการบาดเจ็บนะครับคือบอลแรกมีปัญหาแล้วก็แก้ไม่ตกจริงๆเพื่อนๆคือต้องยอมรับว่าในเรื่องลักษณะวิธีการเล่นบอลแรกนะครับผู้เล่นอย่างน้องสองเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มี skill การรับบอลแรกที่สูงมากๆในมุมมองของโอ๊กเนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของทีมดีไม่ดีจะเป็นอันดับที่1อันนี้เราคาดการตามของเราเองนะจริงๆก็มีเลเบโรช่วยกันเล่นอะไรได้ดีอยู่แล้วครับแต่ถ้าในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยโอ๊กมั่นใจว่าน้องสองเนี่ยยืนเบอร์1แน่ๆนะครับในการรับบอลแรกแต่พอขาดน้องสองไปนะครับฮุนไดเองก็สูญเสียในเรื่องการรับบอลแรกที่ดีไปนะครับพอการรับบอลแรกไม่ดีเนี่ยมันส่งผลเป็นขั้นบันไดเพื่อนๆมันหมายความว่า การโจมตีมันก็จะลดประสิทธิภาพไปด้วยเพราะว่าถ้าบอลแรกไม่เข้าเนี่ยมือเซตต้องวิ่งไปเซตหรือวิ่งไป under นั่นหมายความว่าบอลมันจะกลายเป็นบอลแก้ไขครับตัวตีจะลำบากมากขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวของโมมาเองเนี่ยตีบอลแก้ไขเยอะมากๆนะครับผิดกับทางฝั่งของเลสปาร์คครับที่วันนี้เลสปาร์คกัดฟันเลยเพื่อนๆเอาทางด้านของฮเยซอนลงนะครับเท่าที่โอ๊กดูเนี่ยฮเยซอนในเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยในมุมของโอ๊กเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่ก็ถือว่าลงเล่นได้นะครับเขาก็กัดฟันเอาฮเยซอนลงเลยนะครับแล้วก็เป็นผลสำเร็จพวกเขาสามารถชนะไปได้3-1นะครับวันนี้เมกาวาตีบูกิลิสฟอร์มเปี้ยงป้างมากๆบวกกับทางฝั่งของเราครับจริงๆแอบน่าเสียดายนิดนึงที่ฮุนไดเซตแรกไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะถ้าเซตแรกเก็บชัยชนะได้เนี่ยโอ๊กว่าก็อาจจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่พอเก็บเซตแรกเก็บไม่ได้แล้วเราต้องไล่ในเซตที่2มาได้เซตที่3เราแพ้อีก เซตที่4ในเรื่องของขวัญและกำลังใจเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปนะครับก็ทำให้เลสเนี่ยเข้าไปชิงกับพิงค์ซึ่งก็เป็นเกมที่น่าดูมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นแชมป์โคเวอร์วีลีกในปีนี้นะครับเพื่อนๆส่วนคืนนี้ครับยังไม่จบนะครับเรามีทางด้านของหนูบีมนะครับหนูบีมนะที่จะลงเล่นนะครับทีมของหนูบีมลงเล่นนะครับเราก็ลุ้นให้บีมได้ลงซึ่งผมมองว่าโอกาสได้ลงเนี่ยน่าจะสูงมากๆนะครับคืนนี้เที่ยงคืนนะครับเรามาร่วมเป็นกำลังใจให้หนูบีมกันได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้เห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ